บริษัท เพอร์เฟค โซลูชั่น แอนด์ คอนเซาส์แตนท์ จำกัด ร่วมกับศิลปินเด็กวง Buzz จัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ Green Heart Happy Smile ณ มูลนิธิบ้านนกขมิ้น โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งมอบรอยยิ้ม ความสุข ปลูกฝังแนวคิดการดูแลสิ่งแวดล้อมแก่เยาวชน ดอกเตอร์ภุมรินทร์ กลั่นแก้ว เผยความมุ่งมั่นในการสร้างความยั่งยืนผ่านการเริ่มต้นที่เด็ก โดย ดอกเตอร์ผาณิตมาส กลั่นแก้ว เสริมกิจกรรมถูกออกแบบให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการเล่น โดยมีน้องวินนักร้องนำวง Buzz GANG ดีใจที่ได้ร่วมกิจกรรมและอยากให้ทุกคนร่วมกันรักโลก โดยอาจารย์อ๊อดสุรชัย สุขเขียวอ่อน ประธานมูลนิธิบ้านนกขมิ้น ได้กล่าวขอบคุณภาคเอกชนที่มีหัวใจเพื่อสังคม
ครับก็ ของ ซี เอส อาร์ ของเราเป็นบริษัทที่ทำด้านสิ่งแวดล้อมนะครับเหมือนที่เรียนนะครับก็คือว่าเราทำธุรกิจดูแลสิ่งแวดล้อมควบคู่กับการดูแลสังคมนะครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เราได้มาร่วมนะครับกับมูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะครับในการปลูกฝังจิตสำนึกในการรักสิ่งแวดล้อมให้กับน้องๆเยาวชนนะครับส่วนนี้ครับ
ค่ะแล้วก็บริษัทของเรานะคะทำอ่าธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมโดยเน้นความยั่งยืนเราก็เลยเล็งเห็นตรงจุดนี้จึงมาร่วมทำกิจกรรมกับมูลนิธิบ้านนกขมิ้นเพื่อส่งเสริมในเยาวชนเพื่อให้การรักสิ่งแวดล้อมเนี่ยยั่งยืนโดยการปลูกฝังตั้งแต่วัยเด็กอะค่ะ
ครับก็เหมือนที่บอกครับก็คือว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมบางทีมันดูเหมือนเป็นเรื่องใกล้ตัวแต่เข้าใจยากนิดหนึ่งว่าสิ่งแวดล้อมคืออะไรทุกคนก็ตอบอยู่ใกล้ตัวก็เลยอยากให้แบบว่าปลูกฝังตั้งแต่เด็กอะครับเริ่มต้นจากการสร้างวินัยที่ดีเรามีวินัยที่ดีแน่นอนเลยครับก็คือว่า เรา ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมได้ดีแน่ๆเพราะว่าการดูเหมือนอย่างผมยกตัวอย่างเช่นเราออกจากบ้านเราปิดแอร์เราปิดไฟเราปิดน้ำถ้าเด็กมีวินัยแบบนี้นะครับก็คือว่าสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นเรื่องที่ที่ง่ายนะครับในการดูแลนะครับส่วนนี้ครับ
ซึ่งทางเราก็คิดว่าการให้ความรู้เนี่ยเป็นเรื่องที่สามารถทำได้แต่เป็นจากองค์ประกอบภายนอกแต่การปลูกฝังตั้งแต่วัยเด็กจะช่วยให้เด็กเนี่ยเคยชินกับการอ่าช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดกิจกรรมนี้กันขึ้นมา
ครับก็คือเรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่แบบเรามองว่าเป็นเรื่องง่ายๆนะครับแต่ณปัจจุบันประเทศเราก็ยังแยกขยะกันไม่ถูกนะครับก็คืออาจจะต้องฝากไว้ตั้งแต่วัยเด็กเลยนะครับให้เขารู้สึกว่าเรื่องการแยกขยะเนี่ยเป็นเรื่องพื้นฐานที่ง่ายๆนะครับที่สามารถทำได้ตั้งแต่วัยเด็กนะครับเพื่อให้การจัดการขยะที่เป็นปัญหาของเราในปัจจุบันเนี่ยมันง่ายขึ้นในอนาคตนะครับ
ค่ะโดยเริ่มจากเรื่องง่ายๆในบ้านค่ะ
ดีใจมากครับเป็นธุรกิจเพื่อสังคมเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมแล้วก็เป็นสิ่งเล็กๆครับที่บางครั้งพ่อแม่ผู้ปกครองลืมไปครับที่เราจะต้องปลูกฝังจิตสำนึกให้กับลูกๆนอกจากความรู้แล้วจิตสำนึกสำคัญมากสำหรับเด็กๆจากกิจกรรมง่ายๆแบบนี้เลยครับผมและเด็กก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ ที่ดี และก็จะรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกันครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ และก็หวังว่าท่านจะมีโอกาสมาร่วมกับบ้านนกขมิ้นอีกนะครับ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
ในการปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเด็กๆร่วมกันครับครับ ผมว่าเป็นเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ จริงๆบ้านนกขมิ้นเราก็ปลูกฝังเด็กมาตลอดนะครับ ผมแต่ว่าเราบางครั้งเราก็อาจจะขาดสื่อในการใช้ในการสอน แต่ว่าวันนี้ก็เห็นสิ่งง่าย ๆ ที่ทางบริษัทมาทำเป็นเกมง่าย ๆ ที่เด็กจะค่อยๆเรียนรู้และเข้าใจ ดูเหมือนเขาจะไม่เข้าใจแต่ว่าผมว่ามันฝังอยู่ในใจเขานะครับผม
ก็อ่าการที่เชิญวง Buzz เข้ามาร่วมในกิจกรรมวันนี้นะคะ เพราะเราอยากจะให้อ่าเด็กๆได้เห็นวง Buzz เป็นแรงบันดาลใจอ่าในการทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมและก็เป็นตัวอย่างที่อ่าในเรื่องของการแบ่งปันด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยชวนวง Buzz มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ค่ะ
ครับก็บริษัทของเราครับก็จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็คือว่าเป็นนโยบายของทางผู้บริหารอยู่แล้วนะครับที่ว่าดำเนินธุรกิจควบคู่กับการดูแลสังคมเราก็จะมีแผนนะครับในการที่ไปนะครับก็คือว่าไปร่วมในชุมชนต่างๆนะครับก็คือเพื่อปลูกจิตสำนึกในการรักสิ่งแวดล้อมนะครับให้กับชุมชนและก็สังคมนะครับ
ค่ะและหากต้องการความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะก็จะสามารถติดตามทางเพจของบริษัทของเราแล้วก็เว็บไซต์ของเราได้แล้วก็จะมีช่องทางอื่นๆของบริษัทนะคะก็ฝากบริษัทของเราไว้เป็นแหล่งข้อมูลในการที่จะเพิ่มองค์ความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมไว้ด้วยค่ะ